ครับวันนี้เรามาเฝิกเขียนภาษาล้านนาต่อนะครับมาในหนังสือ ภาษาไตเขียนกำเมืองนี่นะครับเล่มนี้นะครับ เปิดหน้า48นะครับ ตัวอย่างที่9นะครับตัวอย่างที่9นะ ก็บ่เหลือเมื่อสักเรื่องนะครับมาก็บ่เหลือเมื่อสักเรื่องนะครับ ทีนี้เราก็ มาเขียนเลยนะครับทีนี้เรามาเปรียบเทียบว่าจะใช้คำไหนคำไหนนะครับ ดูในตารางนี่นะครับตารางนี่เลยนะครับ จะใช้เสียงอะไรอย่างนะครับ จะใช้ตัวไหนนะครับตัวอักษรสูงอักษรต่ำนะครับบอ นะครับบอเสียงเอกนะครับแต่มันก็ ก็บอเหลือนะครับยังบอเจ้าก็ ถ้า เอาตามสำเนียงแล้วนะครับมันก็ก่ออย่างนี้นะครับ อันนี้ก่อนะครับเห็นไหมก่อ มันต่ำ ตรงๆแล้วมันอย่างนี้นะครับก่อนะครับ ก็บอเหลือนะครับแต่ คำนี้มันก็เป็น โบราณเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นก่อสร้างก่อสร้างเพิ่นก็อยากเขียนไปตาม โบราณเพิ่นนะครับโบราณเพิ่นก็เขียนอย่างนี้นะครับมา เพิ่นเอาตัวกะเขียนนะครับ ในความจริงมันต้องมีอากันย่อนอยู่อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ ก็นะครับมันออกเสียงโทนะครับอันนี้กอนะครับอันนี้ก็นะครับแต่เวลาอ่านจริงๆเนี่ยมันอ่านเป็นกอนะครับ ก็ท่านจะใช้ตัวไหนมันก็ บ่มีปัญหานะครับ เพราะว่า มันยังสรุปบ่ได้แน่นอนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ขอใจแบบเบ้าของโบราณนะครับโบราณเพิ่นเขียนมาอย่างใดผมก็ขอเขียนไปอย่างนั้นนะครับ ก็คือเพิ่นจะตัดอะกันย่อนนี่ออกนะครับมาเรือเป็นกรรมพิเศษอย่างนี้นะครับ ก็นะครับ ก็หรือ อ่านว่าก่อนะครับ ตามจริงๆแล้วมันออกอ่านข่าวอ่านอย่างแล้วมันออกสำเนียงก่อนะครับ ก็นะครับก็บอ ก็เสียงเองนะครับ บอ เห็นไหมครับ ก็บอเหลือก็บอเหลือมันก็ อู้ยาวๆมันก็บอเหลือนะครับ ทีนี้มัน อักษรมันไอ สระมันเหมือนกันนะฮะเปิ้นก็เลยบอกว่าเอานี่เอารวมก่อนเนี่ยมันเป็นกำรวม เป็นกำพิเศษเนี่ยอย่างอันนี้มันกำพิเศษอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีอากันย่อนนะครับ มันมีอากันย่อนมันก็ถึงเป็นคำพิเศษอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วมันยังเปิ้นยังเอารวมกันแถมนะครับ บอกว่าโมอี้มันยาวไปนะครับเอาเป็นกำพิเศษปกติตัดเอาตัวบะนี่ไปไว้ตรงลุ่ม อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะมันไม่ใช่เป็นหางนะครับอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ เป็นก้อบอนะครับก้อบอนะก้อบอ ก็บอเหลือ เหลือนะครับเหลือเสียงจัตวานะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงจัตวากับกานะครับเหลือนะครับ ต้องใจตัวละนะครับ ละ เอามาเปรียบเทียบแล้วนะครับเอาตารางว่านะครับบ่ต้องไป เหลือก็ใช้ตัวละเลยนะครับอันนี้ตัวละนะครับ ตัวละนะครับ เหลือนี่มันจะต้อง อากันย้อนนี่ต้องอยู่ตรงลุ่มพุ่นนะครับ เหลือนี่จะใจ ไม่กี้อย่างอี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับหรือไม่ คือมันถูกปัจจุบันหน่อยก็ ไม่กือนะครับ โบราณเพิ่งไม่กี้เพิ่งมีเพิ่งเขียนนะครับแต่เขาก็บอกว่ากับใครเขียนไม่กี้ไม่กือก็เหมือนกันนะครับ เหลือนะครับ ก็บ่เหลือ ก็บ่เหลือ เมื่อนะครับนี่ไม่เกือนะครับไม่เกือครับไม่เกืออย่างนี้นะครับเมื่อ นะครับเมื่อเสียง สามัญนะครับ ใจตัวมะนะครับเห็นไหมถ้าเหมือแล้วเหมือมันก็ เหมือมันเสียงจัตวานะครับมันก็จะต้องใจ ตัวมะนะครับอันนี้เมื่อนะครับเมื่อเสียง สามัญนะครับเห็นไหมครับเสียงสามัญ ในตารางใจตัวมะนะครับเมื่อ ก็ไม่ กันย้อนนะครับจะใจไม่กี้อีก็ได้เมื่อนะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็เมื่อในโบราณมันก็เขียนนะครับเมื่อนะครับก็พายจะ ใจแบบไหนก็มันเป็นอย่างนะครับ ของผมขอใจให้มันเหมือนปัจจุบันหน่อย ว่ามันไม่ต้องให้มันให้งงนะครับเมื่อนะครับเมื่อไม่เกือนะครับไม่เกือนะครับ ซักนะครับซัก ซักซักหรือซักล่ะครับทีนี้มันมีสองสำนวนนะครับ ซักเสียงจัตวาใจตัวสะนะครับ ถ้าซักนะครับ ใจตัวสะนะครับ อักษร มันกู้กันนะตัวสะกับตัวสะนะครับเห็นไหมถ้าซักเสียงตรีนะครับ ใจตัวสะนะครับเห็นไหมซักนะครับ สองตัวนี้ก็จะใจตัวใดก็ได้นะครับเพราะว่ามัน สำเนียงแต่ละท้องถิ่นมันเหมือนกันนะครับในเมืองเหนือเฮาเลยนะครับมันจะซักมันจะซักมันก็ สุดแล้วแต่จะใจนะครับ ซักซักนะครับซักเอาซัก ซักเรื่องนะครับเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องเสียงโทนะครับ เสียงโทก็ใจ ตัวละนะครับตัวละไม่ใช่ตัวละนะครับตัวละ มันเรื่องมันออกไปทางไทยนะครับมันกำเรื่องเรื่องนี่นะเป็นเรื่อง ก็ใช้ตัวละนี้ได้นะครับ เรื่อง เรื่องนะครับ มา สักเรื่องนะครับสักเรื่อง ทีนี้เรามาเขียนเป็นภาษา ปริวรรตแบบที่สองนะครับ ก็คือการที่ยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบมาเพื่อเป็นอักษรล้านนานี่นะครับมา ประกอบคำขึ้นมากับแบบภาษาไทยผสมผสานกันตัวนะครับเพื่อว่า บางครั้งสระมันบะตรงบะตัดกันนะครับ เพราะมันก็จะต้องมีการบูรณะศัพท์ไปตัวนะครับ ก็ ยืมตัวคอควายเนี่ยครับมาเป็นตัวกะเนี่ยนะครับฮะ ก็อันตัวนี้มันซ้อนกันนะครับก็ ไม้กังไหลนี่ก็เบามาแล้วนะไม้กังเนี่ยนะไม้กังมนหรือนี่ก็ฮิตเนี่ยนะครับมาก็มีไม้เยาะนี่ก็พอแล้วนะบ่อ อันนี้มันเหมือนกันใช่ไหม ก็บ่อนะครับก็บ่อเหลือ ดูตัวมันมีอะไรอย่างก็เอามาตามนั้นนะครับมาตัวหะตัวละตัวไม้กือนะครับมา อะกันย่อนนะครับตัวอะกันย่อนมีตัวเดียวนะครับ ไม้เกือเนี่ยนะครับไม้เกือเนี่ยปกติก็จะมีอะกันย่อนสองตัวนะครับในภาษาล้านนานะแต่เวลาเราประกอบคำปริวรรตแล้วเราเอามาตัวเดียวก็พอนะครับอย่างนี้นะครับ เหลือเมื่อนะครับเมื่อ ก็ตัว ตรงตัวมะนะครับมายืมมาเมื่อฮะเมื่อกับเต้าอี้นะเมื่อกับ อากันย้อนมันมีสองตัวนะครับไม่เกือนะครับแต่ถ้าเมื่อมีตัวสะกดเรียบร้อยแล้วเป็นเรื่องนี้นะครับเห็นไหมฮะก็จะตัดตัวอะ ตัวสะกดตัวข้างหลังนี่ออกเปลี่ยนเป็นตัวงะนะเห็นไหมครับเมื่อซักนะครับซักตัวสะนะครับ ยืมตัวสอเสือมาเป็นนะตัว ซักนะครับเรื่อง นะครับ เรื่องเห็นไหมเรื่องก็ ตัวละนะครับมาเอามาตามนั้นนะครับมาเรื่องเห็นไหมตัว เมื่อมันมีตัวสะกดแล้วก็ จะตัดตัวอะกันย้อนออกไปนะเห็นไหมครับ ทีนี้เอามาเขียนเป็นภาษาปริวรรต แบบที่สามครับ แบบที่สามนี่ก็ฟังเอานะครับ ฟังเสียงภาษาล้านนาทางบนพูดนะครับแล้วเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปตามนั้นนะครับมา ก็ออกมาก็ฮือมันได้ ตรงที่สุดนะครับมา แต่ก็ยังว่านะครับในภาษาไทยกับภาษาล้านนานั้น มัน ระบบการผันเสียงมันบ่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ เสียงมันจะไปบัดตรงบัดตัดกันที่ เสียง โทและเสียงโทพิเศษนั่นแหละครับ มันจะบัดตรงบัดตัดกันนะครับ เพราะนั้นเราก็จะต้อง ทำการดัดแปลงแก้ไขตัวไฟตัวมันนะครับในเรื่องนี้นะครับมันมีว่ากันนะครับ เพราะว่าในปี28นั้นก็ว่ามากว้างๆนะครับมา ก็ไผเขียน ก็แล้วแต่ไผจะเขียนนะครับ แต่ในส่วนตัวของผมนั้นผมจะใช้ระบบ ปรับที่เสียงโทพิเศษตัวเดียวนะครับ เสร็จแล้วตัวอื่นๆนั่นจะสะกดเอาภาษาไทยสะกดได้หมดเลยนะครับได้หมดนะยกเว้นเสียงโทพิเศษตัวเดียวนะครับ ก็นะครับก็เห็นไหมได้ยินเสียงก็นะครับตัวนี้ตัวคอควายไม่เอกไม่ใช่กอนะครับก็นะครับเสียงโทนะครับก็ เขียนหน้านี่ก็นะครับก็เห็นไหมก็เสียงโทนะครับ ก็ไทยนะก็ไทยอันนี้ก็ไทยหรือจะเขียนนี้มันก็ก็นะอันนี้อีก็นะอีก็แล้วอันนี้ก็นะพวกนี้ใส่ไม้เลข8เพิ่นก็ก็แล้วนะครับ ก็บอ บอเห็นไหมอันนี้ตรงนะครับมา เหลือ เหลือก็ตรงนะครับเหลือเมื่อก็ตรงนะครับ สักเรื่องสักนะครับ สักนะครับเอาเขียนมั้ยเหรอภาษาไทย มันอ่านว่าสักนะครับเสียงเอกฮะสักเนี่ยนะครับใส่ไม้จัตวาบนเนี่ยครับ สักเรื่องนะครับเรื่องนะครับเรื่อง ก็เรื่องไทยนะครับอันนี้เรื่องไทย ก็ ภาษาปริวาสแบบที่3ก็คงมีเต้าเอี้ยนะครับเพราะนั้นก็แล้วแต่ใครจะเขียนนะครับว่าออกมาเท่าใด แต่จะต้องคำนึงถึงนะว่าให้คนอื่นได้อ่านเนี่ยให้มันได้เสียงภาษาล้านนาโดยตัวเองนะ ท่านก็จะต้องไปพิจารณากันเอาเองนะครับ